แกะกล่องเสื้อนักฟุตบอลดังๆในตำนานกันทั้งยุคเก่ายุคใหม่ by TheLegendway ถ้าคุณชอบดูบอลเราคือเพื่อนกันนะผม วันนี้เดี๋ยวออฟนะครับจะมาพาเพื่อนๆมาแกะกล่องพัสดุที่ผมได้ F ไว้นะ ซื้อเสื้อฟุตบอลทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับผมที่ผมชื่นชอบนะผมก็อยากเก็บสะสมนะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมอ่ะมาเริ่มจากนี่ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นห่อแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าใครชมคลิปนี้ก็ฝากติดตาม TheLegendway นะครับผมทาง Facebook นะฮะแล้วก็ YouTube AOBVenture ด้วยนะครับตัวนี้เป็น โปรตุเกสนะครับผม โปรตุเกส เป็น รุ่นที่ ผลิตใหม่นะครับผมหรือเขาที่เรียกว่าเป็น reissue นะครับผมนี่ ข้างหลังหลุยฟิโก้อย่างนี้เลยนะครับผมเป็นปีกทีมชาติโปรตุเกสนะตัวนี้เป็นทีมชาติโปรตุเกสปีเอ่อ น่าจะประมาณสอง สองพันสี่หรือเปล่าสองพันสี่ สองพันห้านะครับผมราวๆนี้นะยุคยุคอ่าขึ้นใหม่ๆของโรนัลโดนะครับผมช่วงนั้นก็มีฟิโก้ เคาโต้นะครับกองหลังนะลุยคอสตานะครับผม นี่ กองหน้าอืมไม่มั่นใจนะ ว่ามีใครดังๆนะผมอ่ะตัวนี้เป็นโปรตุเกส reissue นะผม จะต่างจากตัวที่เป็นวินเทจตัว original คือตรงนี้นะดูป้ายตรงนี้นะเพื่อนๆ ตรงนี้มันจะ มี อ่า สกรีนที่มันแตกต่างกันนะตัวนั้นมันจะเป็น เป็นอ่าเป็นสี่เหลี่ยมเป็นตารางนะแล้วก็มีรายละเอียดไซส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวเลขนะตัวนี้จะ นี่เป็นแนวนี้เลยเป็นแบบนี้นะแต่วินเทจเนี่ย มันจะเป็นตารางนะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีตัวเลขนะผมแล้วก็จะมีเขียนเลขเก้าสิบนะถ้าเป็นตัววินเทจนะแต่ถ้าตัว reissue เนี่ยตัวผลิตใหม่สองพันยี่สิบสี่เนี่ยเนี่ย detail มันจะอย่างนี้นะเวลาเพื่อนๆเราไปดูความแตกต่างนะ แต่ว่าเนื้อผ้าเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะครับผมเนื้อผ้าเนี่ยไนกี้ทำเหมือนกันเลยนะ แตกต่างกันตรง detail ตรงนั้นแหละที่ผมบอกนะครับผมตรงป้ายคออันนั้นดู ดูละเอียดสุดละดูชัวร์สุดละครับผม อ่าตัวนี้ไซส์ L นะครับอกประมาณ สี่สิบหกนะยาวประมาณยี่สิบเก้านะ ไซส์ L อกสี่สิบหกยาวยี่สิบเก้าตัวนี้ก็น่าสะสมนะเพราะว่า เป็นเป็นเป็น ช่วงที่ขึ้นมาทีมชาติโปรตุเกสปีแรกๆของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม มา มาห่อบูบี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห ทำไมมาบูบี้ขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเป็นอะไรเพราะผมว่าจำไม่ได้หรอก นะครับ แบบเปิดแบบเรียวๆเลย เรียวๆไปเลยอ๋อ ตัวนี้เป็น โอ้โหอาร์มจำได้ละ อาร์มโคปาอเมริกานะครับอาร์มอเมริกา ก็เป็นเสื้ออาร์เจนตินานะครับผม นี่ อาร์เจนตินา ชิงโคปาอเมริกากับบราซิลนะครับ โอ้โห ยับมาก <laughs> เดี๋ยวต้องไปรีดหน่อย ยับมากนะครับเสื้อ เป็นเสื้อ ที่มีประวัติศาสตร์แล้วก็มี story ของเมสซี่นะครับผมเพราะว่าเมสซี่เนี่ยอย่างที่ทราบกันนะอยู่กับบาร์เซโลนานี่ก็คว้าแชมป์แบบ คว้าทุกแชมป์มาแล้วนะครับผมแชมป์ลีกแชมป์บอลถ้วยหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าแชมป์สโมสรโลกก็คว้ามาหมดแล้วนะ แล้วก็จนกระทั่งถึงปลายๆแล้วนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเมสซี่ยังไม่เคยสัมผัส แชมป์ของทีมชาติเลยนะผมแชมป์ระดับโลกของทีมชาตินะแชมป์ทวีปเนี่ยโคปาอเมริกาหรือแชมป์ฟุตบอลโลกนะตอนนั้นก็ยังไปไม่ถึงนะ ว่าเป็นแชมป์เดียวนะแชมป์เก็บมากับทีมชาติที่เมสซี่ยังไม่เคยสัมผัสเลยนะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแชมป์แรกนะผมแล้วว่าปลดล็อกทุกอย่างนะสำหรับเมสซี่นะผมแชมป์โคปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตัวนี้ใส่ตัวนี้ลงสนามนะครับตัวนี้เป็นเกรดนักเตะนะครับเกรด player นะตัวเสื้ออาจจะยับไปนิดนึงนะครับผมเป็นทีมชาติอาร์เจนตินาไซส์ M นะครับผม ไซส์ M อกประมาณ สี่สิบสอง นะครับผมยาวประมาณ ยี่สิบเก้า นะไซส์ M อก สี่สิบสอง ยาว ยี่สิบเก้า แต่เป็นเกรดนักเตะก็ยิงแต่ไม่ใช่เกรด Player Issue นะถ้าเป็น Player Issue ตรงนี้จะไม่เขียนว่าไซส์ M ไซส์ L นะครับผมจะเขียนเป็นตัวเลขนะผมเป็นเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดประมาณนี้นะ จำผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมสซี่ใส่ไซส์หกหรือไซส์เจ็ดนะครับผม ตัวนี้ เนี่ยความแตกต่างระหว่าง เสื้อนะผมถ้าเป็น เป็นเนี่ยเกรดสำหรับผลิตจำหน่ายแฟนบอลเนี่ยถึงจะเป็นเกรด player นะเกรดนักเตะนะแต่ว่า ไซส์ที่คอก็ยังเป็นเนี่ย เป็น เอ็ม แอล อยู่แต่ถ้าเป็นเกรดสำหรับให้นักเตะใส่จะเป็นตัวเลขนะครับผม Adidas จะเป็นตัวเลขนะครับ ตัวนี้ก็ นี่ตัวนี้จะเป็น flex นะครับบางๆเลย ถ้าเป็นเกรดแฟนบอลตัวนี้จะเป็นผ้านะครับนี่ตรงลายสามแถบตรงนี้จะเป็นผ้านะ ตรงนี้ก็เป็น flex นะครับผมถ้าลายสามแถบก็จะเป็นเป็นงานเย็บเป็นผ้านะครับผมเป็นด้ายเย็บนะตัวนี้เป็นตัวที่หายากอีกตัวหนึ่งนะผมถ้าเกรดแฟนบอลเนี่ยผมว่าก็หายากแล้วนะลายเนี้ย เนี่ย ลายกาโม่ฟ้าเนี่ยเป็นลายลายทหารสีฟ้าอ่อน ยิ่งถ้าเป็นเกรดนักเตะไม่ต้องพูดถึงนะหายากผมก็เลยต้องเอามานะแล้วก็เป็นชื่อเบอร์แท้เมสซี่นะผมเดี๋ยวไป ทำความสะอาดไปรีดหน่อยนะผม ตัวนี้ โอ้โห อ่ะดูด้านล่างนิดนึงนะครับถ้าเป็นเกรดนักเตะเนี่ยเสื้อ มันจะเป็นชายข้างล่างมันจะโค้งนิดๆนะถ้าเป็นเกรดแฟนบอลเนี่ยชายข้างล่างมันจะตรงนะครับอันนี้จะโค้งนิดๆนะครับผม นี่ เกรดนักเตะจะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับนักเตะใส่แล้วก็เมสซี่ก็ใส่ เนี่ยไซส์ราวๆนี้เลยนะครับผม ทีมชาติจะใส่ Adidas ไซส์ M นะครับทีมชาติจะใส่ Adidas ไซส์ M นะเมสซี่นะครับผมอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวหายากนะผมเดี๋ยวไปติด arm แล้วก็แบ่ง detail มี arm ที่แขนมีปัก arm หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันครบๆนะครับผมเป็น full option นะ ผ่านไปตัวนี้นะครับทีมชาติอาร์เจนตินา มา ชิ้นต่อไปนะครับผม อ่า อ๋อโอเคเป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตัวนี้ก็มี story นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชุดเยือน ฤดูกาล สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะครับ ชุดเยือนแล้วก็ตัวนี้เลยที่ แมนยูใส่เตะนัดชิงยูโรปาลีกนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเข้าชิงกับอาแจ็กซ์นะ แล้วก็ชนะไป สองศูนย์ นะครับผม เป็นแชมป์ยุโรปครั้งสุดท้ายของสโมสรนะแล้วก็ปีนี้ก็ จะเข้าชิงกับสเปอร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนำโชคให้เราหรือเปล่านะเพราะปีนี้เราได้แชมป์ไปแล้วนะครับผม เออตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับเกรดแฟนบอลนะครับ เกรดนักเตะไม่พบเจอเลยนะครับอยากได้อยู่นะแต่ไม่พบเจออันนี้เป็นเกรดแฟนบอลป้ายห้อยไซส์ L อก สี่สิบสี่ นะครับผมยาวประมาณ สามสิบ นะครับอก สี่สิบสี่ ยาว สามสิบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด away สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับ เห็นตัวนี้แล้วฮึกเหิม แชมป์ยุโรปนะสมัยป็อกบา มาคิทยาน มาต้า แรดฟอร์ด ลินการ์ดนะครับ นัดชิงชนะอาแจก สองศูนย์ นะครับผม นี่ ตัวนี้เลยนะผมตัวนี้ต้องเก็บไว้นะผม แล้วก็เดี๋ยวไปติดเบอร์นะ เดี๋ยวหาเบอร์ก่อนว่าเบอร์มีหรือเปล่าเพราะว่าเบอร์มันก็หายากแล้วแหละเพราะว่ามันหลายปีแล้วนะครับผม สองพันสิบเจ็ด ก็แปดปีแล้วนะครับ มา มาดู อีกหนึ่งกล่อง กล่องมาจากคานิวาลนะครับ มาดูซิว่าเป็นอะไร อ่ะ ข้างใน เป็นถุง Curry Excess โอเค นี่เลย เหมือนตัวที่ผมใส่ คู่ชิงของอินเตอร์มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบห้า นะผม ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมปารีสแซงต์แชร์แมง ตัวนี้เป็น ป้ายห้อย เกรดนักเตะนะครับผมเป็นเกรด player นะครับผม นี่โหลายผ้าโคตรสวย กาตาร์แอร์เวย์ไนกี้ ลายผ้าสวยมาก ที่ผมใส่อยู่ครับผมชอบนะ ถ้าเป็นเสื้อเกรดนักเตะของไนกี้นะผมว่าเนื้อผ้าเยี่ยมเลยนะดีมากนะตัวนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะผมฟอร์มกระฉูดนะครับผมคว้าแชมป์ลีกไปแล้วบอลถ้วยไปแล้วนะอันนี้จะ เข้าชิง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอินเตอร์มิลานนะผม น่าจะวันที่หนึ่งมิถุนายนนะ ตัวนี้เป็นตัว ที่คาดหมายว่าจะเป็นตัวที่ใส่นัดชิงนะครับผมซึ่ง บางคนก็บอกว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นตัว ตัวสีน้ำเงินนะครับตัวเยือนตัวโฟร์นะครับผมเราว่าปีกนกจอแดนแต่ผมว่า ในฐานะที่ได้สิทธิ์เป็นเจ้าบ้านนะปารีสน่าจะใส่ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นไซส์ ไซส์ M นะครับไซส์ M อกประมาณสี่สิบสองนะ ยาวประมาณยี่สิบแปด ประมาณนี้ครับไซส์ M อกสี่สิบสองยาวยี่สิบแปดนะ เนื้อผ้าดีมากปารีสแล้วก็ปีนี้ฟอร์มแรงนะผม นำโดยกัปตันทีมมาควินยอสนะแล้วก็ สตาร์ดังอย่าง อ่าเดมเบเล่นะ ควารัสเคเลียนะครับผม โอ้โหวิตินยาเจ้าเนเวสนะครับ โอ้ดังทุกตัวนะโดยเฉพาะแบ็กซ้ายนูโดเบนเนสก็ ถือว่าน่าจับตามองนะสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วโคตรเร็วนะ แล้วก็ฟาเบียนลุยนะครับ ดูเอ บาโคล่านะครับน่าน่ากลัวทุกตัวนะครับผมอันตรายทุกตัวสำหรับปารีสปีนี้เหมาะสมที่จะเป็นแชมป์นะ เพราะว่าทุกอย่างลงตัวหมดนะครับผม เป็นทีมที่ไม่ได้มีสตาร์แบบดังๆแบบ ระดับโลกนะ แต่ก็เล่นกันเป็นทีมนะครับผม ขยันมาก โอเค กล่องสุดท้ายวันนี้นะผม จำได้แล้ว เป็นตัวเดียวกัน <laughs> เป็นตัวเดียวกันทีมเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นแพ็กเกจเดิมๆเลยนะ เนี่ย มาจากแบบ หน้าโรงงานยังไงอย่างนั้นนะครับผมตัวนี้นะเป็น ปารีสแซงต์แชร์แมง ชุดที่เป็นเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับผม เป็นเสื้อเยือน หรือว่าชุด โฟร์นะครับผม ชุดที่สี่ของทีมนะครับนี่ นี่เป็นเป็นแพ็กเกจเดิมๆจากโรงงานนะครับ โอเค แพ็กเกจ ห่อหุ้มมาดีมากนะครับไนกี้นะตัวนี้ร่วมผลิตกับจอแดนนะครับผม ร่วมผลิตกับจอแดนนะครับผมปารีสแซงต์แชร์แมง ชุดที่สี่นะครับนี่เป็นจอแดนปีกนก ลายสวย นี่ดูดูดู ลายโลโก้บนรองเท้าไนกี้จอแดนนะครับนี่ ที่แขนอย่างนี้นะครับตัวนี้จะทำมาทั้งแขนสั้นแขนยาวนะครับผม แต่ว่าแขนสั้นเนี่ยที่ทำขายแฟนบอลเนี่ยจะมีแค่เกรดแฟนบอลนะ ถ้าเป็นแขนสั้นเกรดนักเตะก็คือมีเฉพาะนักเตะใส่นะครับผม ก็คือเป็น player issue เป็น match issue นะ ไม่มีทางที่จะเจอแขนสั้นแล้วก็เกรดนักเตะออกมาขายทั่วไปนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีขายหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะเกรดนักเตะจะมีแค่แขนยาวนะครับผมสำหรับชุดนี้นะชุด โฟร์นะครับผม ชุดเยือนที่สี่ของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผมว่าที่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองพันยี่สิบห้านะ อันนี้หลังโลกนะผมยังไม่ติดเบอร์นะ ถ้าติดเบอร์ก็ต้องเป็นเบอร์เจ็ดนะตอนนี้กับเบอร์สิบ <laughs> เบอร์เจ็ดควิชชา ควาลัสเคเลียแล้วก็ เบอร์สิบอุสมันเดมเบเล่นะผม ถ้าได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะอุสมันเดมเบเล่ก็ตัวเต็งที่คว้า ลูกบอลทองคำบัลลงดอร์นะครับผมของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ต้องมา ลุ้นกันว่าจะผ่านอินเตอร์มิลานไปได้หรือเปล่านะ ลุ้นกันคืนวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับผม ถ้าจำมันผิดต้องขออภัยนะครับไม่เป๊ะนะตัวนี้เป็นไซส์ L อกสี่สิบสี่ ยาวประมาณสามสิบนะครับเกรดแฟนบอลนะ จอแดนไม่ใช่ไนกี้นะตรงนี้นะเป็นจอแดนนะผมเป็นรุ่นพิเศษนะ ตัวนี้ราคาป้ายก็ สองพันเก้าร้อย นะครับผม ราคาป้าย สองพันเก้าร้อย ผมก็ซื้อเก็บไว้สองตัวนะ เดี๋ยวถ้าได้แชมป์เนี่ยราคาน่าจะพุ่งขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะก็ครบถ้วนนะประมาณห้ากล่องสำหรับวันนี้ละเพื่อนๆนะผมเชียร์ทีมอะไร ชอบเสื้อรุ่นไหนบ้างสะสมเสื้อรุ่นไหนก็พูดคุยใต้คอมเมนต์ได้นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม YouTube นะครับผม AOBVenture นะ ต่อต่อ AOBVenture แล้วก็เฟซ Facebook นะครับผม TheLegendway นะครับผมถ้าคุณชอบดูบอลเราคือเพื่อนกันนะผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ